วันนี้นะคะ จะไปถ่ายไม้มุดนี่ก็เลยจะทอดปลาเค็มล้าไปให้น้องๆ คนละสองสามตัวจ้ะ จะยำให้เรียบร้อยเลย ก็ แผนกหั่นอุปกรณ์การยำ มะกรูดไม่เกี่ยวนะมะกรูดล้างไว้เฉยๆเอามาจากโคราชลูกมะกรูดบ้านฉันดิมาจากโคราชค่ะ หน่วยยังก็สมโอ <laughs> ลูกยังก็สมโอ บ้านฉันนั้นไม่ใหญ่ใหญ่ๆนาก็ใหญ่ เดี๋ยวนะ จะยำเอาไปฝากน้องๆลูกๆนะ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงทั้งหมดเด้อเพราะว่ามัน ถ้าทอดทั้งหมดคือจะไม่ไหวอะจ้ะ สวยเลย ทอดแค่นี้กับเพื่อนบ้านเรา ฮือฮือฮือเลย นี่
กลิ่นหอมเต็มไปหมดเลยค่ะ
หอมเลยนะ
จ้ะ
ข้าวคั่วเวลามันโดนน้ำมันเนี่ย จะเบาไฟนิดหน่อย เดี๋ยวด้วย ทำโต๊ะกล้องไว้แบบนี้ไม่ได้เลย กล้องเลยต้องกระทะนี้ เดี๋ยวมาดูต่อนะจ๊ะ ทอดทั้งข้าวคั่วเลยนะคะทุกคนมันจะหอมข้าวคั่วมาก น่ากินมาก ทอดเหลืองๆสวยๆเลย แล้วก็ยำหั่นพริกหั่นหอมหั่นใบมะกรูด โรยชูรส แล้วก็บีบมะนาวหลายๆว้ายเต่ามดหมอ มันจะค่อนข้างกรอบเลย อันนี้ของคุณสิริพรอยู่ยอดเขาค่ะ เขาจะทานกรอบๆนะฮะ จัดให้เขาค่ะ สีจริงคือสีนี้เลยนะเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวกระทะสุดท้ายแหละ เรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ ประมาณ สวัสดีจ้า 20 ตัวมั้งประมาณนั้น รอรับได้เลยนะเด็กๆ